สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหก ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ แปด เดือนเมษายนค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากพ่อปู่เมืองศรีค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะพ่อพี่น้องคะสำหรับแนวทางของพ่อปู่เมืองศรีงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องโตจับคู่ตัววิ่งตัวรูดบ่เข้านะคะพ่อพี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้อากาศยังคงติดตามคือเก่านะนะคะพ่อพี่น้องคะเพราะว่าแนวทางของปู่เราก็เคยเข้าติดต่อกันมาหลายงวดนะคะพ่อพี่น้องคะเอาแนวทางนะคะแรกนี่แนวทางของพ่อปู่เมืองศรีตำลาวค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน
ห้าหก
สวัสดีค่ะพ่อปู่ค่ะ
ครับเออเอาตำราวันพุธเนาะวันพุธ
ค่ะ
วันพุธอ่าเลขหลักเด้อเลขหลักอย่าลืมจังได้ก็จะถิ่มเลขหลักเด็กอยู่ในจำนวนสองตัวสามตัวก็อยู่นี่ละอยู่ในเลขหลักนี่ละมีศูนย์
ค่ะ
หนึ่ง
ค่ะ
สอง
ค่ะ
สาม
ค่ะ
สี่
ค่ะ
ห้า
ค่ะ
หก
ค่ะ
แล้วก็เก้า
ค่ะ
วิ่งบนวิ่งบนวิ่งบนอย่างเดียว
ค่ะ
มีเจ็ดมีหกมีเก้า
อ่าวิ่งวิ่งเจ็ดหกเก้าบนนะคะ
เป็นครับผมวงกลมไปที่เด่นก็คือเจ็ดเป็นหลัก
ค่ะ
ตัวร่องก็คือหกกับเก้าตัวร่อง
ค่ะ
บนอย่างเดียวเดี๋ยวปูที่จับคู่ให้ได้ถ้าปูบ่มักกะเรียกเอา
ค่ะ
ถ้าปูมักปิก็คือสิมีเจ็ดสอง
ค่ะ
เจ็ดสาม
ค่ะ
เจ็ดสี่
ค่ะ
เจ็ดห้าอันนี้วงกลมไหมเนี่ยตอนนี้มักปูกับประมาณเท่าก็คือสิเท่าแล้วละอายุเจ็ดสิบห้าอายุห้าสิบเจ็ด
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ ปู่บ่ทันได้เฒ่าดอก
ว่าว่าก็
ค่ะ
เจ็ดเก้า
อ่า เจ็ดเก้าสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตัวร่องก็คือเอาหกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
สอง
หกสองค่ะ อันไหนนะคะ
หกสาม
ค่ะ
หกเก้าอันนี้อันเนี่ย
หกเก้าค่ะ
ผมอ่าชุดสามตัวบน
ค่ะ
สามตัวบนก็จะมีเก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์ค่ะ
เก้าเจ็ดห้าอันนี้วง
เก้าเจ็ดห้า
อันนี้
ค่ะ
ครับเป็นพิเศษอยู่ เก้าหกสอง
เก้าหกสองค่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสองค่ะ
เก้าหกเจ็ดอันนี้วงกลมไว้เนี่ยพวกกูกูมักอยู่สองคู่นี่แหละเลขสามตัวนี่
ค่ะ
ส่วนล่างนี่ปูให้วิ่งศูนย์กับหกเด้อศูนย์กับหก
ล่างวิ่งศูนย์กับหกค่ะ
วงไปที่ศูนย์
ค่ะ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งค่ะ
เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
หก
ศูนย์หกค่ะ
ครับผมอันนี้ตำลาว
ค่ะ
พุธที่เก้าเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับผม
จ้า
จะหน้าเด้อ เอฟซี
จ้า
อย่าลืมเลขลักนั่นแหละที่กูวางไว้แปลนั้นกับว่าพิษเลขลักนี่เสาตลอด <laughs> จับคู่
ค่ะ ค่ะบัว
ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งไอ้คอมเมนต์มาให้กำลังใจปูกะเออขอบคุณเป็นอย่างสูง
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ
โชคดีทุกท่านทุกคนเด้อสาธุ
สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากพ่อปู่เมืองศรีนะคะตำลาว มืออื่นนะคะ พี่น้องคะเอาเลขหลักนะคะเลขหลักมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้านะคะพี่น้องคะเลขหลัก มีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้าอ่าตัววิ่งวิ่งบนนะคะมื้อนี้วิ่งสามตัวเด้อพี่น้องเด้อวิ่งสามตัวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็เลยเบิ่งส่งหลายนิดนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องอ่าปูเราก็เน้นให้อยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องคะอันนี้จัดเป็นชุดเต็มให้เลยเนาะพี่น้องเนาะวิ่งบนนะคะมีเจ็ด หก เก้านะคะพี่น้องคะวิ่งบนเจ็ด หก เก้าเน้นตัววิ่งไปที่เจ็ดนะคะพี่น้องคะจับคู่ค่ะ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้านะคะอ่าหลักหกก็สิเป็นหก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก เก้า นะคะ บัดนี้เก้าเนี่ย สิอยู่หลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เก้า หก ศูนย์นะคะเก้า เจ็ด ห้า เก้า หก สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า หก เจ็ด สุดบนนะคะพอปูเล่าเน้นไปที่เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หก เจ็ดนะคะล่างวิ่งศูนย์กับหนึ่งค่ะเน้นล่างตัววิ่งนี้เน้นศูนย์ค่ะพี่น้องคะแนวทางค่ะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก นะคะพี่น้องเอาจังไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ สำหรับแนวทางของพ่อปู่เมืองศรีงวดที่ผ่านมา ตัววิ่งลูดนี่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อจับคู่งวดที่ผ่านมานี่กะบ่เข้านะคะพ่อพี่น้องคะ แต่ว่าไอ้ก็ติดตามคือเก่าเนาะเพราะว่าแนวทางของพ่อปู่เราก็เคยเข้าติดต่อกันนะคะพ่อพี่น้องเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากพ่อปู่เมืองศรีนะคะแนวทางตำลาว มืออื่นค่ะพ่อพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากพ่อปู่เมืองศรีนะคะแนวทางตำลาวค่ะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะและก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพ่อปู่เมืองศรีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องเขามาแล้วกะอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจาก ทางรายการนะคะหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วรวยนี่ติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดนะคะกะคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องทุกคอมเมนต์แอดกะได้อ่านเบิดนะคะแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ อ่า ได้อุตส่าห์คอมเมนต์ นะคะเพราะว่าแอดก็สิได้รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องอยากให้ตามแนวทางของผู้ใดเนาะพี่น้องบางเทื่อแอด ก็คิดคนเดียวแอดก็คิดบ่ออกดิบ่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องอยากให้ตามของผู้ใดเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่าแต่ละท่านแต่ละคนนี่ ก็ติดตามเป็น เอฟ ซี ของอ่าแต่ละอาจารย์นะคะ ซึ่งถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่บอกว่าแอดก็บ่รู้คือกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะของพ่อปู่เมืองศรีค่ะแนวทางตำลาวทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะอ่า แอดก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่ กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ